คน อันนี้นะคะเราจะแกงหน่อไม้ใส่ แกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ สูตร ตามใจผัวนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วแกงหน่อไม้ใส่ปลาผัวไม่ปลื้มนะคะ ไม่เข้ากันก็บอกเสียของ อันนี้นะคะ ก็มาดูสูตรเขาเลยค่ะ ใส่ พริกแกงที่ตำเองนะคะ โคเลโคเลนะคะ ในพริกแกงก็จะมีกระชายด้วยนะคะ ใส่กระชายกระชายใส่หมดไหมเนี่ย
บ่
อย่าใส่เกลือเยอะนะคะ มีทั้งปลาทูเค็มทั้ง
ว่าจะมาให้พ่อเป็นคนให้
หืม
หนูเหรอแล้ว
ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ คาวไม่คาวก็รู้กันแหละ เอ้า สูตรผัวบอก สูตรตามใจผัว แม่ชอบกินปลาเนาะ แม่ก็แกงใส่ปลา แต่เขาบอกเสีย บอกเสียของก็แกงใส่ไก่ก็แล้วกัน
ทำไม อา
ใส่น้ำยานางหน้านางนะคะ ย่านางก็แช่ข้าวข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตำ โอ้ ไม่ใช่สิ เราปั่น น้ำยานาง
นะนาง
กรองเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป
น้ำอะไรนะ
ใส่ไปเลย ข้างล่างมันเป็นข้าวไม่ใช่หรอ มันจะไม่เหนียว ใส่ลงไปเลย จะคาวไม่คาวให้รู้กันนะคะ ไก่สดๆแบบนี้แหละ ไม่รู้สูตรอะไรนะคะ
สุดตุ้ย
เสร็จแล้วตั้งไฟค่ะ แก๊สเราหมดนะคะ เราใช้แก๊สปิกนิกแทนนะคะ
ฮะ เก็บ
เสร็จแล้วตั้งไฟ ดูนะคะ จะคาวหรือไม่คาวค่ะ ปิดฝาค่ะ
ให้หน่อย
โอเคค่ะ โอ้โห กรองน้ำปลาทูเค็มนะคะ หรือปลาทูนัวลงไปนะคะ กรองลงไปเลย เราไม่ได้สับนะคะ เรา ต้มทั้งตัวแล้วเราก็ มากรอง กรองออกแบบนี้นะคะ สูตร สูตรตามใจผัว แกงหน่อไม้สูตรตามใจผัวค่ะ เมียชอบปลา แกงใส่ปลา ผัวบอกมันไม่เข้ากัน ต้องแกงใส่ไก่ อ่า วันนี้จัดให้หน่อยนะคะ สูตรเขาแหละ อ่ะ อร่อยไม่อร่อยก็สูตรเขาแหละ กรองแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วคนค่ะ มีสูตรผีบอกเรามีสูตรผัวบอกนะคะ แอบดูหน่อยนะ โอเค เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรส ผงนัวนะคะ แล้วก็ชิม ถ้าอร่อยแล้ว นะคะ เราก็จะปิดฝา ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะงวดลงนะคะ ก็คือให้น้ำแห้งลง เราใส่น้ำเยอะ นะเพราะว่าเราอยากให้ไก่มันเปื่อยนะคะ ดูซิมันเป็นไก่บ้านเนี่ย นะคะ ไก่ก็ต้องเปื่อยนะคะ เราเราจะปิดฝาต้มไว้จนน้ำงวดลงสักครึ่งหม้อนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ ก็รับประทานได้นะคะ หอมกระชายตอนเนี้ย อืม ไก่บ้านนะคะ ตอนนี้คนไม่เป็นไร เพราะว่าไก่เขาสุกแล้ว แต่ยังไม่เปื่อยเฉยๆ ชิมแล้วนะคะ อร่อย เราจะไม่ทำเค็มมากนะคะ บางที ถ้าเราทำเค็มเกินเกินไปเวลาน้ำมันแห้งอ่ะ มันก็จะเค็มนะเราจะปรุงรสพอดีพอดี อืม อร่อยละ เผ็ดนิดๆ ว่าจะไม่ให้เผ็ดมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอ น้ำ แห้งนิดนึงนะคะ สักครึ่ง ลงน้ำยุบลงสักครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ปิดไฟแค่นี้ก็รับประทานได้ค่ะ โอเค เรียบร้อย แกงหน่อไม้สูตรผัวบอก